สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ติดตามยอดวิวลุงพลป้าแตนแฟมิลี่กับ7คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ 30 มกราคม 2564 จากสถานการณ์ 2-3 วันที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการดำเนินคดี การแจ้งข้อกล่าวหาในเรื่องราวของที่ดิน เรื่องของพ่อปู่ปาริจิตนาคราช เรื่องของการทำร้ายนักข่าว เรื่องอื่นๆอีกหลายๆอย่างที่รุมล้อม เข้ามาสู่ชีวิตของลุงพล ซึ่ง FC หลายๆท่านก็มีอาการเป็นห่วงเป็นใยลุงพลและป้าแตน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจครับ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อยอดวิวของช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่หรือไม่ เราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ช่วยเพื่อนทำการบ้าน แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว 16,722 ครั้ง ยอดไลค์ 2,900 ไลค์ คลิปต่อมาตามนี้นะ แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว 14,917 ครั้ง ยอดไลค์ 2,900 ไลค์ คลิปต่อมา ผู้เฒ่าผู้แก่ให้กำลังใจ แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว 58,417 ครั้ง ยอดไลค์ 7,500 ไลค์ คลิปต่อมา ขอบคุณที่ยังเข้าใจ ยอดวิว 115,829 ครั้ง ยอดไลค์ 17,000 ไลค์ คลิปต่อมา ทำงานต่อ ยอดวิว 80,718 ครั้ง ยอดไลค์ 1,200 ไลค์ คลิปต่อมา อร่อยไหมลูก แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว 49,303 ครั้ง ยอดไลค์ 8,400 ไลค์ คลิปต่อมา คุยกันจ้า ยอดวิว 17,659 ครั้ง ยอดไลค์ 3,600 ไลค์ มาดูการประเมินค่าช่อง YouTube กันนะครับ จำนวนผู้ติดตาม 337,000 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 213,671 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 6,873 บาท สถิติและแดชบอร์ดช่อง YouTube อัปเดตเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2021 สมาชิก 337,000 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 32,080,000 คน จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 41,900 คน จำนวนคลิปวิดีโอทั้งหมด 353 คลิป สำหรับรายได้โดยการประเมินค่าของช่อง YouTube นี้ เป็นข้อมูลอ้างอิงในการประเมินค่าช่อง YouTube ซึ่งรายได้จริงๆขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง ในการเข้าชมของผู้รับชม การชมโฆษณาไม่ถึง 30 วินาที การกดข้ามโฆษณา ก็จะส่งผลให้รายได้ลดลง รวมทั้งคลิป ที่อาจจะไม่ผ่านกฎ และเงื่อนไขของ YouTube เป็นคลิปติดเหลือง ก็ทำให้รายได้ลดลงเช่นกัน ซึ่งรายได้ต่างๆเหล่านี้ ยังต้องมีการหักค่าใช้จ่ายในหลายๆส่วนของช่อง YouTube ซึ่งจะทำให้รายได้จริงๆนั้นไม่เท่ากับรายได้จากการประเมิน ก็หวังว่าเพื่อนๆ FC ก็คงจะเข้าใจในส่วนนี้นะครับ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ทำให้เราได้รู้ว่าความก้าวหน้า การเจริญเติบโตของช่องลุงพลป้าแตนมีความก้าวหน้าและได้รับความนิยม จากผู้เข้าชม จากเพื่อนๆ FC ที่ได้ส่งกำลังใจ เป็นแรงใจให้กับช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ในส่วนของสาเหตุอื่นๆนั้น ก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทำดี ได้ดี ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตนของลุงพลและป้าแตนที่จะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่อไปในอนาคตสำหรับเพื่อนๆ FC ก็คงจะ ร่วมเป็นได้เพียงกำลังใจ เท่านั้น ก็ขอให้ลุงกับป้าผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ